สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ในด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะ ลองเทียบเคียงพลังงานของคุณดูค่ะ เก๋กราบขอบพระคุณมากนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้แก่กันมานะ ทั้งการกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ต่างๆนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ และสำหรับท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว กด subscribe อยู่แล้ว ลองไปดูสิคะคุณกดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังไม่กดอย่าลืมกดนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง Channel ค่ะ สำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณนะคะ ต้องบอกว่าช่วงเดือนเมษายนนี้หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะรู้สึกถึงความช่วงแรกๆนะนะ ต้นต้นเดือนคุณจะรู้สึกถึงความอึดอัดนะคะ หรือบางคนอาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้ด้วย คุณอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างในเรื่องราวของการงานที่มันเลท มันช้าไป ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะ เหมือนกับเออดูแล้วมันดูอื่นๆมึนๆ แต่พอเข้าๆกลางๆเมษาไปเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าอะไรที่มันเรทมันช้าไปจะเข้าที่เข้าทางนะคะ งานที่ควรจะได้งานที่ควรจะเป็นนะมันจะเข้ามา ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวของข้อตกลงต่างๆ มันดูมีการผิดพลาดพลั้งไป ผิดเป้าไปเขาเรียกผิดพลาดพลั้งไป เช่นว่าเราตกลงแล้วว่างานเราจะทำวันนี้เริ่มตอนนี้เซ็นสัญญาตอนนี้แต่เหมือนว่าทุกอย่างดูเหมือนมันมันมันเลื่อนช้าไปหมด แต่พอเข้ากลางๆเดือนทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางเป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะ ก็บอกแล้วว่าช่วงนี้อาจจะด้วยที่เราเห็นนะคะ ด้วยอิทธิพลของทั้งโรคที่เป็นอยู่ตอนนี้ แล้วก็ด้วยหลายหลายอย่างที่เป็นกันทั้งโลกเลย แต่ถือว่ากลางๆเดือนไปแล้วจะโอเคขึ้นสำหรับในตำแหน่งของงานของชาวกันนะ โดยเฉพาะท่านไหนที่ยังทำงานที่ติดต่อกับคนไกลงานทางไกลงานต่างประเทศนะคะ ถือว่าจะเข้ามาตามค่อยๆทยอยเข้ามาตามเป้าหมายแล้วล่ะค่ะ ที่ต้องทำการค้าหรือทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้นะ แต่เดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็คือในเรื่องราวของเอกสารสัญญาต่างๆนะ ข้อตกลงเอกสารสัญญาต่างๆ ก็อยากให้ชาวกันนะคะ เขาเรียกว่าเวลาคุณจะลงนามเอกสารสัญญาใดๆเนี่ยคือต้องอ่านให้รอบคอบนะคะ แล้วก็เพราะว่าไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดความเสียเปรียบในสัญญานั้นได้ หรือคุณจะตกลงอะไรกับใครก็ขอให้ทำข้อตกลงเป็นรูปเป็นลายลักษณ์อักษรเลย อย่าใช้คำพูดอย่าใช้ปากเปล่าอะค่ะ ทีนี้เรื่องราวแบบนี้ก็รวมถึงเกี่ยวกับเอกสารเก่าๆ สัญญาเก่าๆ หรือ notice เก่าๆ ที่คุณถ้าเกิดลืมไปแล้วอาจจะยังเคลียร์ไม่จบ ช่วงนี้อาจจะส่งปัญหามาสู่คุณ ถ้าเรานึกได้คิดอะไรได้ก็รีบไปเคลียร์ให้จบซะนะคะ ระวังเรื่องราวเกี่ยวกับพวกภาษีต่างๆด้วยนะ ทำให้ถูกต้องค่ะ ทุกอย่างจะดีนะคะ ภาพรวมของการงานถือว่ายังดำเนินไปได้ด้วยดีนะผ่านความอึดอัดอาจจะมีบ้าง อุปสรรคอาจจะมีบ้าง บททดสอบมีบ้างในเรื่องราวของการงาน อาจจะต้องทำให้เราต้องรับมือด้วยสตินะคะ ใจเย็นๆ อยู่ อย่า คือใช้สตินำทางถือว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้ แต่ดูภาพรวมแล้วพอกลางๆเดือนเข้าไปทุกอย่างจะขยับดีขึ้นแล้วล่ะค่ะนะ ทีนี้วกกลับมาในเรื่องราวของการเงินนะคะ เรื่องราวของการเงินเนี่ยต้องบอกว่าอืมก่อนหน้านี้อาจจะมีชาวกันหลายท่านนะคะ บางท่านบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องราวของการเงินอยู่ แต่พอเข้าเมษายนนี้นะคะ ด้วยอิทธิพลของไพ่เก๋ว่าคุณหมุนเวียนเปลี่ยนผันได้ดีมากเลยค่ะ สามารถจัดสรรในเรื่องราวของการเงินได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า แต่ถ้าใครดีอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าเขาเรียกว่าเดือนนี้ถือว่าคุณจะจัดสรรเรื่องเงินได้อย่างดีมากๆทีเดียวนะคะ และในบางท่านนะก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ ทางการเงินจากแดนไกลด้วยก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมี backup ที่ดีนะคะในมีผู้ใหญ่นะคะ คอยเป็น backup ให้คุณสนับสนุนคุณในเรื่องราวของการเงินด้วยก็ได้นะ มีเกณฑ์แบบนี้นะคะ ดังนั้นเดือนนี้อยากจะไปขอความช่วยเหลือกับใครเรื่องราวการเงินก็ไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์เราคนที่ดีกับเราหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวของเราก็อาจจะช่วยในเรื่องราวของการเงินได้นะ นี่ก็คือภาพรวมของการเงินค่ะ แล้วเดือนนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณค่อนข้างจะใช้เงินอย่างธรรมดาชาวกันเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยคุณเป๊ะอยู่แล้วนะ มีการวางแผนการจัดระเบียบที่ดี พอเข้าเมษายนยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหจัดระเบียบดีเป็นพิเศษเลยอะไรที่เป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือยหรืออะไรที่ไม่จำเป็นคุณค่อนข้างจะตัดออกไปทีเดียวละค่ะ ถือว่าเดือนนี้นี่เรื่องราวการเงินถือว่าเข้าที่เข้าทางมากขึ้นมากๆเลยนะคะ ทีนี้ขอกลับมาในเรื่องราวสุขภาพนิดนึงนะ เดือนนี้สำหรับคนที่เคยมีโรคประจำตัวนะคะ ระวังโรคเก่ากำเริบนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ระบบหลอดลมนะคะ หรือแม้กระทั่งภูมิแพ้ต่างๆ โรคไมเกรนนะ ระวังโรคเก่าจะกำเริบ ช่วงนี้อาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเป็นพิเศษนะคะ หรือใครอาจจะมีปัญหาพวกเกี่ยวกับระบบปอดหัว ทางเดินอย่างเงี้ยทางเดินหายใจเกี่ยวกับระบบข้างในเราเนี่ยช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ ป้องกันตัวเองดีๆ ออกกำลังกายบ้างอาจจะออกในบ้านเรานี่แหละค่ะกับนะคะ จะดีที่สุดนะ ดูแลตัวเองให้ทุกๆทาง นะคะ เพราะมีไพ่เตือนมาค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเก๋ทำคลิปแยกออกไปโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าเป็นเจาะลึกเรื่องรักในทุกๆราศีนะ ซึ่งกำลังทยอยออกมาแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ขอโดยโดยภาพรวมความรักเลยนะ ว่าดูซิว่าภาพรวมความรัก ของชาวกันในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะอืม ก็เดี๋ยวลองให้ไพ่นะคะ ช่วยขยายดูซิคะว่าภาพรวมความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ มีไพ่ Knight of Cups นะคะเจ็ดดาบนะคะ แล้วก็เจ็ดคทานะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะ จริงๆแล้วภาพรวมความรักเนี่ยเก๋ว่าช่วงนี้นะคนโสดเนี่ยนะคะคนโสดเนี่ยน่าจะมีอะไรเข้ามาด้วยนะมีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะหรือว่าตัวคุณอาจจะไปสนใจใครอยู่ก็ได้นะน่าจะมีอารมณ์เขาเรียกวิบวับทางความรู้สึกเข้ามาได้นะในช่วงนี้แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือนกับว่ายังแต่ว่าอาจจะยังมาแบบ ยังไม่ได้เหมือนกับมันยังมีบททดสอบกับคนที่เข้ามาคือตอนแรกเหมือนอาจจะคุยกันดูกันแล้วรู้สึกว่าคลิกกันเข้าใจกันแต่พอคุยไปคุยกันมาแล้วคุณกลับรู้สึกว่ามันเป็นไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่คุณคิดไว้นะคะหรือว่าคุณถ้าเกิดคุณตอนนี้คุณกำลังศึกษาใครอยู่เนี่ยแต่พอคนที่คุยคุยหรือคบคบเป็นไปคุณกลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะมันมีอะไรที่แตกต่างกันมากนะคะแล้วก็ยิ่งยิ่งยิ่งดูกันไปยิ่งอะไรกันไปเหมือนก็แตกต่างกันมากโดยสิ้นเชิงอะตอนหลังก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะ ไม่ค่อยเป็นเหมือนที่เราคิดไว้หรือหวังไว้และสุดท้ายก็อาจจะลักษณะเหมือนกับมีเข้ามานะแต่ตอนต่อไปก็อาจจะเป็นลักษณะทางใครทางมันได้นะคะ เหมือนอาจจะหรือบางท่านบางคนอาจช่วงแรกเจอกันเหมือน spark กันเร็วมากเลยนะแต่พอถึงเวลาพอได้เจอเจอตัวตนซึ่งกันและกันก็เหมือนรู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่ก็ต้องจากกันไปอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ชาวกันก็จะเป็นคนที่หนึ่งคุณตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีสเปคในส่วนตัวของคุณนะคือเดือนนี้มันเหมือนคนที่เข้ามาเหมือนตอนแรกเหมือนจะดีอ่ะเหมือนว่ามาถึงมาเต็มมาทุกที่แต่ทำไมพอไปไปมามันเหมือนมีสเปคอะไรบางอย่างไม่ผ่านนะไม่ผ่านหรือว่าเขาอาจจะมาแบบต่ำกว่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้นะบางคนอาจจะแตกต่างกันมากเรื่องความคิดภาษความเชื่อหรือแม้กระทั่งฐานะการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งหรือแม้กระทั่งเป็นเข้ามาแล้วเหมือนกับครอบครัวของคุณหรือว่าครอบครัวของเขามันไม่จูนกันหรือมีลักษณะเหมือนผู้ใหญ่ไม่ปลื้มไม่ไม่ชอบไม่ไม่อินอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์ที่มีมาในช่วงนี้มันไปต่อไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันมันไม่ผ่านบททดสอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ ทีนี้สำหรับและอีกอีกด้านหนึ่งเลยนะคะทีนี้อีกด้านหนึ่งเลยนะสำหรับคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ในภาพรวมเกี่ยวว่าค่อนข้าง happy แล้วก็มีความสุขนะแต่ว่าคุณเองตัวคุณเองอาจจะมีการ เอ่อเขาเรียกว่าบางครั้งก็เหมือนกับอาจจะมีการน้อยใจคู่บ้างอะไรบ้างอ่ะเหมือนกับคู่อาจจะไม่ค่อยสนใจคุณคู่เอาหมดแต่ทำงานหรือสนสนใจเรื่องราวอย่างอื่นมากกว่าคุณเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะน้อยใจเขาเป็นพิเศษนิดนึงแต่ถือว่าพอภาพรวมมีการได้เคลียร์กันอะไรกันไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรกันก็ถือว่ามีความยัง happy แล้วก็มีความสุขนะ ทีนี้ แต่สำหรับอีกด้านหนึ่งนะคะที่มีไพ่เตือนมาก็คือว่าที่ที่ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะตัวคุณเองจะมีอะไรที่ดีๆ perfect อยู่กับคุณอยู่แล้วในช่วงนี้แต่ถ้าตัวคุณเองอาจจะไปเล่นสนุกจุกจิกกับใครข้างนอกนะระวังคนที่คน คบเล่นๆกับคุณเนี่ยเขาจะไม่มาเล่นกับคุณนะนั่นต้องระวังคือบางครั้งเนี่ยบางคนเขาจะมีคู่คู่ประจำเขาอยู่ใช่ไหมคะซึ่งดีมากแต่ว่าเป็นตัวจริงตัวหลักในชีวิตแต่คุณอาจจะเผลอไปแอลแซลใครเล่นหรือว่าไป ไม้หยอกไก่หรือว่าอะไรกับคนอื่นระวังคนเหล่านั้นเขาจะไม่เล่นกับคุณนะเขาอาจจะเอาคุณเป็นของจริงของเขาซึ่งมันก็อาจจะทำให้มันอาจจะยากกว่าการสลัดให้หลุดไปแล้วก็อาจจะกระทบกับสถาบันหลักที่คุณมีอยู่ได้นะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวกันละค่ะนะ ถือว่าภาพรวมโอเคอยู่เลยค่ะทีนี้ไพ่แบบนี้มีขึ้นมาต้องบอกว่าถ้าเกิดใครรอคอยข่าวเรื่องบุตรอยู่อาจจะมีสิทธิ์สมหวังนะแล้วหลายคู่เหมือนกันนะคะที่ช่วงนี้อาจจะมีคุยกันละคุณผ่านทุกอย่างมาดูใจกันมานานผ่านบททดสอบมานานช่วงนี้อาจจะคุยกันเรื่องราวของอนาคตร่วมกันนะการมั่นหมายแต่งงานการสร้างอนาคตร่วมกันได้ด้วยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของชาวกันประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะคะฝากกด subscribe นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ